สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ เรายังเรียนรู้ในหน่วยไข่ของใครค่ะ แล้ว2วันที่ผ่านมานะคะ เราได้เรียนเกี่ยวกับการเกิดของกบ และก็การเกิดของเต่าไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูบีจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องใหม่ค่ะ เป็นการเกิดของผีเสื้อนั่นเองค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าการเกิดของผีเสื้อเป็นยังไงนะคะ เราลองมาชมคลิปวิดีโอคลิปนี้ก่อนนะคะ คุณครูบีจะให้เด็กๆดูคลิปนี้ก่อนค่ะ และเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าการเกิดของผีเสื้อนั้นเป็นอย่างไรนะคะ ระยะแรกคือระยะไข่นะคะเด็กๆ มาดูกันเลยค่ะว่าระยะไข่เป็นยังไง หลังจากที่ผีเสื้อได้ผสมพันธุ์กันแล้วนะคะ ผีเสื้อตัวเมียก็จะหาที่วางไข่นะคะ บนใบหรือลำต้นพืชตระกูลต่างๆ เช่น ตระกูลส้ม มะนาว ส้มโอ ส้มจี๊ด หรือมะกรูดเป็นต้นนะคะ ไข่ผีเสื้อจะเป็นรูปทรงกลมค่ะ โดยปกติระยะไข่จะใช้เวลาประมาณ 3 วันนะคะ เวลา 3 วันนั่นเองค่ะ 3 วันต่อมานะคะ ก็จะเป็นระยะที่2 คือระยะหนอน ไข่ผีเสื้อก็จะฟักตัวออกมาเป็นหนอนตัวจิ๋ว หนอนที่ออกมาจากไข่ใหม่ๆเลยค่ะ จะกินเปลือกไข่เป็นอาหารมื้อแรกนะคะ แล้วจึงจะกินใบพืชเป็นอาหารต่อไปเรื่อยๆนะคะ พอกินอิ่ม หนอนก็จะนอนพัก เมื่อหิวหนอนก็จะกัดกินใบพืชเป็นอาหารต่อ หนอนอายุครบ 3 วันนะคะ มันก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆค่ะเด็กๆ หนอนก็จะลอกคราบออกมาเรื่อยๆนะคะ ออกมาแล้วหนอนก็จะกินคราบของตัวเองนะคะ ในการลอกคราบก็จะกินคราบของตัวเอง และตัวมันเองก็จะกินใบไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อมีอายุครบ 7 วันแล้วนะคะ หนอนก็จะลอกคราบออกมาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากการลอกคราบครั้งนี้นะ ลำตัวของหนอนก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวค่ะ เป็นสีเขียวเลย แล้วหนอนก็จะหันมากินคราบของตัวเองอีกครั้งนะคะ แล้วก็จะกินไปเรื่อยๆ พอหนอนมีอายุได้ 8-11 วัน หนอนก็จะกัดกินใบพืชต่อไปค่ะ ตัวโตขึ้นมีสีเขียวสด มีลวดลายต่างๆนะคะ หนอนก็จะกินอาหารสะสมพลังงานของตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ ในระยะของการเป็นตัวหนอนนะคะ จนร่างกายสมบูรณ์เต็มที่แล้วกินพืชไปเรื่อยๆนะ ก็จะใช้เวลาประมาณ 11-15 วัน นะคะ ก็จะกลายเป็นระยะดักแด้แล้วนะคะ เด็กๆสังเกตดีๆนะคะ วันนี้หนอนจะมีอายุได้ 11 วันแล้วนะคะ มันเริ่มเปลี่ยนแปลงร่างกายแล้วค่ะเด็กๆ หนอนก็จะหยุดกินใบแล้ว จะหยุดกินใบพืชแล้วค่ะ แล้วก็จะค่อยๆเดินไปตามกิ่งไม้ต่างๆนะคะ เพื่อเลือกสถานที่ที่คิดว่าปลอดภัยที่สุดนะคะ พอมันเจอที่ปลอดภัยแล้ว มันก็จะทำเป็นดักแด้ ในตัวมันเองแล้วค่ะเด็กๆ สถานที่ที่หนอนเลือกก็จะมีรูปแบบต่างๆเลยนะคะ อาจจะเป็นต้นไม้หรือกิ่งไม้ก็ได้ กำแพงก็ได้นะคะเด็กๆ ต่อไปเป็นระยะผีเสื้อแล้วค่ะ ดักแด้ก็จะห้อยติดอยู่ด้วยเส้นใยไหม2เส้นค่ะเด็กๆ สังเกตเห็นไหมเอ่ย แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอีกค่ะ โดยปกติจะใช้เวลาประมาณ 9-10 วันนะคะ 9-11 วัน ผีเสื้อก็จะค่อยๆออกมาจากดักแด้ค่ะ พอออกมาจากดักแด้ใหม่ๆแล้วนะคะ ผีเสื้อก็ยังไม่แข็งแรงนะคะ มันก็จะเกาะอยู่บนพื้นที่สูงนะคะ รอให้ร่างกายแข็งแรงก่อน มันถึงจะเริ่มบินได้นะคะเด็กๆ นี่เลย มีผีเสื้อตัวนี้ค่ะ พอบินมาเจอเพื่อนนะเด็กๆ มันก็จะบินหนีไปอีกตัวหนึ่งนะคะ ผีเสื้อตัวนี้ก็จะค่อยๆเดินไปขยับขึ้นที่สูงนะคะ เพื่อหาที่ปลอดภัยนะคะ ผีเสื้อได้ที่แล้วค่ะ มันก็คงจะรอให้ร่างกายแข็งแรงอีกนิดนึงนะคะ แต่ก็อาจจะถ่ายของเสียออกมาบ้างนะคะ เพราะตอนที่เป็นดักแด้นั้นนะ ผีเสื้อนะคะ มันไม่ได้ถ่ายของเสียออกมาเลย ส่วนใหญ่แล้วผีเสื้อจะเป็นผีเสื้อกลางวันนะคะ มันจะรอให้เป็นเวลาเช้าก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยออกไปหากินตามธรรมชาติ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ดูการเกิดของผีเสื้อไปแล้ว เรามาสรุปกันเลยค่ะ ระยะแรกนะคะของผีเสื้อก็คือระยะไข่ค่ะ ผีเสื้อก็จะวางไข่ก่อนนะคะ เป็นอันดับแรก ต่อไปก็จะเป็น หนอน นะคะ พอหนอนแล้วก็จะกลายเป็นดักแด้ค่ะ พอกลายเป็นตัวดักแด้แล้ว ผีเสื้อก็จะค่อยๆดันตัวออกมาจากดักแด้ ก็กลายเป็นผีเสื้อตัวเต็มวัยนั่นเองนะคะ เอาละค่ะเด็กๆไปหยิบใบงานใบนี้ขึ้นมาเลยนะคะ ใบงานมีชื่อว่าใบงานโครงการไข่ไข่ไข่ค่ะ มีให้เด็กๆเขียนชื่อด้วยนะคะ เด็กๆเขียนชื่อให้เรียบร้อยเลย เด็กหญิงอะไรและเด็กชายอะไร ชั้นอนุบาล 3/1 หรือ 3/2 นะคะ ใบนี้ให้เด็กๆนำภาพวงจรชีวิตของผีเสื้อมาติดเรียงลำดับให้ถูกต้องนะคะ ด้านล่างที่เป็นรูปภาพนะคะ เด็กๆตัดออกนะคะ เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมนะคะ แยกออกมาเป็น4ชิ้นนะคะ เรามาเริ่มกันเลย ต้อง เริ่มภาพแรกเลยนะคะ ภาพแรกเราจะเป็นก่อนที่จะเป็นผีเสื้อต้องเป็นอะไรก่อนนะ ต้องเป็นอะไรก่อนคะ เป็นไข่นะคะ เป็นไข่เลยลำดับแรกเลยนะคะ ผีเสื้อแม่ผีเสื้อก็จะวางไข่ก่อนเลยลำดับแรก เด็กๆใช้กาวติดนะคะ ใช้กาวติดไปเลย เป็นไข่นะ ไข่วางบนใบไม้นะคะ เป็นไข่นะ อันดับแรกเลย นี่เลยค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปลำดับที่2ผีเสื้อวางไข่บนใบไม้แล้ว ลำดับที่2จะเป็นอะไรเอ่ย เป็นอะไรคะ เป็นภาพตัวหนอนนั่นเองค่ะ เป็นภาพตัวหนอนผีเสื้อ จะเป็นรูปนี่เลย ตัวหนอนผีเสื้อนะคะ นี่เลยนะคะ หนอนผีเสื้อ นี่เลยค่ะ ต่อไปลำดับที่3 เป็นหนอนผีเสื้อแล้ว หนอนผีเสื้อ หนอนผีเสื้อก็จะกลายเป็น ดักแด้นั่นเองค่ะ ดักแด้ก็จะห้อยอยู่ตามกิ่งไม้นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ดักแด้ห่อหุ้มตัวผีเสื้ออยู่ข้างใน ผีเสื้อยังไม่ออกมานะ ดักแด้จะอยู่ใน ผีเสื้อจะอยู่ในดักแด้นะคะ ในตัวเขาเรียกว่าดักแด้นะคะ ต่อไปเป็นดักแด้แล้ว สุดท้ายผีเสื้อ ก็จะค่อยๆขยับตัวออกมาจากสิ่งห่อหุ้มที่เรียกว่าดักแด้ออกมาจากดักแด้กลายเป็นผีเสื้อนะ ผีเสื้อนี่เลย กลายเป็นผีเสื้อ แต่ผีเสื้อยังไม่ได้แข็งแรงเลยนะคะ ผีเสื้อก็ต้องหาที่เกาะก่อนนะคะ เพื่อให้ ปีกแข็งแรงถึงจะออกบินได้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ วงจรชีวิตของผีเสื้อเป็นยังไงเอ่ย เด็กๆทำได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆติดกาวเรียบร้อยแล้วนะ อย่าลืมนะคะ ระบายสีให้สวยงามด้วย ตอนนี้ยังไม่มีสี นะ เด็กๆแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ และอย่าลืมถ่ายรูปมาให้คุณครูนะคะ